การจัดทำแผนพัฒนาศักยภาพการดำเนินธุรกิจ สหกรณ์เครดิตยูเนี่ยนนาดูนสามัคคี จำกัด ข้อมูลทั่วไปของสหกรณ์ จดทะเบียนเมื่อวันที่ 18 มีนาคม พ.ศ. 2524 ที่ตั้ง 173 หมู่ 7 ตำบลเปือย อำเภอลืออำนาจ จังหวัดอำนาจเจริญ จำนวนสมาชิกทั้งหมด 3,276 คน จำนวนคณะกรรมการ 15 คน จำนวนฝ่ายจัดการ 14 คน อุปกรณ์การตลาดของสหกรณ์ ลานตาก ขนาด 400 ตารางเมตร ฉางโกดัง ขนาด 500 ตัน เครื่องชั่ง ขนาด 50 ตัน การดำเนินงานของสหกรณ์ สหกรณ์ได้ดำเนินธุรกิจ 6 ประเภท ประกอบด้วย 1. ธุรกิจสินเชื่อ 2. ธุรกิจเงินรับฝาก 3. ธุรกิจจัดหาสินค้าการเกษตรมาจำหน่าย 4. ธุรกิจรวบรวมข้าวเปลือก 5. ธุรกิจแปรรูป 6. ธุรกิจบริการปั๊มน้ำมัน มีผลการดำเนินงานได้กำไรสุทธิ 1,998,748 บาท การขับเคลื่อนงานต่างๆ ด้านธุรกิจสินเชื่อ สหกรณ์เครดิตยูเนี่ยนนาดูนสามัคคี จำกัด ให้บริการสินเชื่อเป็นธุรกิจหลักของสหกรณ์ ณ วันสิ้นปี 31 ธันวาคม พ.ศ. 2563 สหกรณ์มีลูกหนี้ให้กู้ยืมจำนวน 2,139 ราย เป็นเงิน 96,016,118 บาท โดยแยกออกเป็น เงินกู้ฉุกเฉิน 9,511,875 บาท เงินกู้สามัญ 57,603,078 บาท เงินกู้พิเศษ 28,901,165 บาท ด้านธุรกิจรับฝากเงิน สหกรณ์เครดิตยูเนี่ยนนาดูนสามัคคี จำกัด ให้บริการรับฝากเงินจากสมาชิกจำนวน 3,316 บัญชี เป็นเงิน 46,076,665 บาท โดยเฉลี่ยต่อเดือน 5,829,699 บาท โดยในระหว่างปีสมาชิกมาฝากเงินเป็นเงิน 96,956,397 บาท สหกรณ์ให้ดอกเบี้ยเงินฝากออมทรัพย์ร้อยละ 2 บาทต่อปี เงินฝากออมทรัพย์พิเศษร้อยละ 3 บาทต่อปี ด้านธุรกิจจัดหาสินค้ามาจำหน่าย ในระหว่างปี สหกรณ์จัดหาสินค้ามาจำหน่ายจำนวน 28,982,622 บาท ซึ่งได้แก่ ปุ๋ย อาหารสัตว์ เมล็ดพันธุ์ รำปลายข้าว ผลในการดำเนินงานธุรกิจจัดหาสินค้ามาจำหน่าย ได้กำไร 24,551 บาท ลดลงจากปีที่แล้ว ด้านธุรกิจรวบรวมผลผลิต สหกรณ์ดำเนินธุรกิจรวบรวมผลผลิตเพื่อจำหน่าย ในระหว่างปี สหกรณ์รวบรวมข้าวเปลือกเพื่อจำหน่ายจำนวน 6,930,196 บาท เพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วจำนวน 323,831 บาท หรือร้อยละ 4.90 ณ วันสิ้นปีสหกรณ์ขาดทุนเฉพาะธุรกิจรวบรวมจำนวน 564,748 บาท เพราะหักค่าเสื่อมราคาทรัพย์สินทั้งสิ้น 643,763 บาท ผลที่คาดว่าจะได้รับจากการดำเนินโครงการ สมาชิกมีรายได้เพิ่มขึ้น ลดรายจ่าย ส่งผลให้มีความกินดีอยู่ดี สหกรณ์เป็นศูนย์กลางทางการตลาดให้กับสมาชิก